สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกก็ มาทำคลิปเพื่อที่จะขอบคุณ FC หรือที่เราเรียกกันว่าผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ก็เป็น FC ที่น่ารักนะคะที่ได้ส่ง ผลิตภัณฑ์จากบริษัทมนโอม สั่งมาให้กับกระท่อมชมจันทร์ลุงอ่อนจันทร์กับป้าเปียกนะคะ วันนี้ได้รับแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าขยับ ไม่ออกอีกนิดหนึ่งขากล้อง วันนี้ ได้รับแล้วนะคะ เป็นกล่องใหญ่เลยนะคะ นี่ได้รับแล้วนะคะ จากบริษัทมนโอมนะคะ ส่งถึงป้าเปียกนะคะ ส่งถึงช่องกระท่อมชมจันทร์แต่ป้ายังไม่รู้นะว่าเป็น FC ท่านใดที่ฝากส่งมาให้ เดี๋ยวป้าจะแกะดูว่าในกล่องนี้มีอะไรนะคะ ป้ายังไม่ได้แกะเลยนะ เดี๋ยวป้าจะแกะดูก่อนนะคะว่าในนี้มีอะไรบ้างอุ๊ย ติดแน่นแน่นนะคะ ติดแน่นเหมือนกันนะคะเนี่ยเดี๋ยวต้องใช้ตัวช่วยนะคะ นี่ ป้าเปียกก็มีกรรไกรนะคะ ที่จะช่วยตัดนะคะ ใช้กรรไกรช่วยตัดเนาะ ก็อยากรู้นะคะ อยากรู้แล้วว่าคืออะไร ได้รับตอนเช้านะคะแต่ป้าเปียกทำงานอยู่นะคะป้าเปียกก็ทำงานอยู่แต่ตอนนี้ คุณลุง ยังไม่กลับจากกรุงเทพเลยนะคะ ป้าก็เลยจะมารีวิว มาขอบคุณ FC แทนคุณลุงก่อน ก็ด้วยกันนี่แหละนะคะป้าเปียกขอบคุณ FC ก็ได้คุณลุงก็ได้นะคะที่ ว้าว เขียนบอกว่า ให้กับกระท่อมชมจันทร์นะคะ มีกาแฟ4กล่อง แล้วก็ขาว3คูณ 1เท่ากับ3ตัว จากคุณน้องจอยนะคะ น่าจะเป็นคุณจอยหมูน้อยนะคะเนี่ย มี ข้อความส่งมาด้วยนะคะ ว้าวขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณจอยน่าจะเป็นคุณจอยหมูน้อยนะคะ ที่ส่งมาให้นะคะ ได้รับแล้วนะคะมี ในกล่องนี้ว้าวมีกาแฟนี่นะคะ กาแฟ4กล่องแล้วก็ขาว3น่าจะเป็นเสื้อ ใช่จริงๆด้วยนะคะ <laughs> เสื้อปู่ปาริจิตสีขาว3ตัวนะคะ ว้าวขอบคุณมากๆเลยโอ้โหวันนั้นนะ คุณจอยได้ยินที่ป้าพูดไหมเนาะนี่ว่าป้าไม่กล้าใส่เพราะว่ากลัวมันจะเก่าก่อนได้แล้วดีจังเลยได้เสื้อไปเอาบุญละเด้อพี่น้องเสื้อใหม่นะคะ ก็ ถ้าหากป้าลุงมีโอกาสได้ไปที่วันที่ 9 มีการที่จะไปร่วม กับพี่น้อง FC ที่นั่นนะคะในการที่ฉลอง นะคะป้าก็มีเสื้อขาวอีก3ตัวจากที่ครั้งก่อนนี้คุณวัสกรส่งมาให้3ตัวนะคะสีขาวคุณลุงใช้บ้างแล้วแต่ป้ายังไม่ใช้เพราะว่าป้าเก็บไว้เพื่อที่จะ เป็นเก็บไว้เป็นเสือไปเอาบุญพันสันแต่ตอนนี้ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะคุณจอยนะคะคุณจอยคงเป็นคุณจอยหมูน้อยนั่นเองนะคะมี มาแล้วเด้อ3ผืนนะคะคุณจอยได้3ผืนนะคะขอบคุณมากๆเลยตอนนี้ป้าก็คงจะได้ใส่บ่อยๆอยู่แล้วนะคะถึงแม้ว่าจะเก็บไว้สำหรับไปเป็นเสื้อไปเอาบุญชุดหนึ่งแล้วก็จะใส่อันนี้กาแฟนี่นะคะ กาแฟ TP Coffee นะคะ กาแฟ TP Coffee โอ้โหคุณลุงครั้งก่อนเนี่ยคุณลุงก็ ที่คุณวัสกรส่งมาให้นะคะ4กล่องเหมือนกันก็ทานอยู่นะคะก็คุณลุงก็ดื่มแล้วก็ยังแบ่งให้เพื่อนๆชิมด้วยนะคะเนี่ย เวลาที่คุณลุงไปทำงานนะคุณลุงก็เอาไปโฆษณาช่วยแบ่งให้เพื่อนๆชิมด้วยนะคะ อันนี้มา4กล่องเรียบร้อยส่งถึงได้รับวันนี้เองค่ะคุณจอยหมูน้อยนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณหลายๆเด้อนะคะกาแฟ TP Coffee นะคะ ที่มีกลิ่นหอมกลุ่นละมุนละไมด้วยสมุนไพรนะคะป้าเปียกก็ ทานแล้วนะป้าเปียกทานแล้วติดใจแล้วเมื่อก่อนนี้ป้าเปียกว่ามันไม่หวานแต่ว่ามันก็ดีเหมือนกันนะคะที่มันไม่หวานมันจะได้ไม่เพิ่มน้ำตาลเยอะแยะนี่ป้าก็ บังหน้าของป้าเปียกเอาไว้หน่อยก็ดีหน้าเหี่ยวๆ <laughs> โชว์โชว์โชว์ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณจอยนะคะขอบคุณบริษัทมนโอม ที่ส่งมาให้นะคะ ก็คุณจอยสั่ง มาให้กับกระท่อมชมจันทร์นะคะได้รับประทานมีกาแฟ4กล่องได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เสื้อสีขาวนะคะ เสื้อสีขาว3ตัวนะคะทุกท่านโอ้โหขอบคุณมากๆเลยคุณจอย ทีนี้ป้าก็จะใส่โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะเก่าละเพราะว่ามีหลายตัวนะคะเดี๋ยวป้าก็จะใส่บ่อยๆนะคะ นี่โชว์หน่อยเลย ผ้าม่านป้าก็สีแดงแดงป้าก็ใส่เสื้อสีแดงแดงนี่นะคะ ใส่เสื้อสีแดง นี่เลย วันนี้ก็ใส่เสื้อสีแดง แล้วก็ป้าก็มีสีดำและป้าก็ได้มีสีขาวนะคะ สีขาวจะได้คนละ2ตัวกับคุณลุงแล้วนะคะเนี่ย แล้วก็อีก2ตัวก็จะให้พี่ปอยกับน้องปอมคนละตัวสีขาวตอนนี้มี6แล้วนะคะมี6ตัวแล้วนะคะ จากคุณวัสกรส่งมาครั้งก่อน3ตัว อันนี้จากคุณจอย คุณจอยน่าจะเป็นคุณจอยหมูน้อยใช่ไหมคะเนี่ย น่าจะใช่อยู่นะคะ อีก3ตัวเป็น6ก็จะแบ่งกันป้ากับคุณลุงจะได้คนละ2ตัวให้พี่ปอยกับน้องปอมคนละตัวนะคะ สีขาวนะคะ โอ้โห ขอบคุณมากๆเลยคุณจอยนะคะ ป้าก็ สำหรับคลิปนี้ป้า มาทำคลิปนี้เพื่อที่จะรีวิวเพื่อที่จะขอบคุณFC ที่น่ารักนะคะ ใจดีที่ส่งกาแฟมาให้ป้าลุง4กล่อง แล้วก็เสื้อสีขาวปู่ปาริจิต3ตัวนะคะ เอาไว้ไปเอาบุญ <laughs> หวังว่าจะได้ไปนะ ป้าก็หวังว่าจะได้ไป ป้าก็ได้ยินลุงพลพูดอยู่นะคะว่า พวกเราอยู่สายรอบนอกถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้ไป ก็คงจะรวมถึงกระท่อมชมจันทร์ด้วย ถ้าเราเป็นสายที่ให้กำลังใจด้วยกันกับลุงพลมานานนะคะ ยังให้กำลังใจลุงพลสม่ำเสมอมา แล้วป้าก็มั่นใจว่าเรากระท่อมชมจันทร์นี้ก็ เป็นสายที่ให้กำลังใจลุงพลมาตลอด ไม่ว่าลุงพลจะเผชิญกับปัญหาอะไรต่างๆมากมาย แต่ว่ากระท่อมชมจันทร์ก็ไม่เคยที่จะ ทอดทิ้งยังให้กำลังใจลุงพลอยู่ตลอดนะคะ เชื่อว่า เราน่าจะไปได้ เราจะไปได้ไม่ใช่น่าจะละลุงพลบอกว่ายินดีต้อนรับนะคะสำหรับสายลุงพลที่อยู่รอบนอก ถ้าหากเรายังเป็นมิตรที่ดีมีมิตรสัมพันธ์ที่ดีต่อกันตลอดมา แล้วโดยเฉพาะกระท่อมชมจันทร์เราผูกพันกันมาตั้งแต่เพลงลุงพลคนกกอกที่นำไปให้นะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกก้าวแรกที่เราไปในครั้งแรก ลุงพลป้าแตนก็ได้ต้อนรับเราที่ในบ้านตั้งแต่สมัยโซฟาเขียว นะคะ แล้วก็ต่อมาก็ยัง มีมิตรสัมพันธ์ที่ดีต่อกันตลอดมานะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ขอบคุณด้วยที่ได้ยินลุงพลบอกว่าก็ยินดีต้อนรับ คน ที่อยู่รอบนอกด้วยสายลุงพลที่เราให้กำลังใจกันมาตลอด อันนี้ก็มั่นใจทำให้เรามั่นใจได้ว่าเราสามารถที่จะไปได้เหมือนเดิมเหมือนปกตินะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่เหมือนเดิมตรงที่หากไปวันที่9นี่แหละ ป้าไม่รู้ว่าจะมีที่พักไหมเพราะว่าได้ยินป้าแตนบอกว่าจองได้แล้วนะคะเพราะว่าที่พักมันก็จะเต็มก่อนอะไรแบบเนี้ย เนาะที่จอดรถอะไรไม่รู้ถ้าไปจริงๆมันก็คงจะไม่ได้มีปัญหานะคะเพราะว่าป้าลุงนอนในรถก็ได้ถ้าไม่มีที่นอนกันจริงๆไม่มีที่กางเต็นท์เราก็นอนในรถตามปั๊มน้ำมันก็ได้ไม่มีปัญหานะคะสำหรับเราก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็น กำลังใจให้กันและกันเป็นกำลังใจให้กระท่อมชมจันทร์ด้วยแล้วก็ขออวยพรให้กับคุณจอยนะคะ FC ป้าก็ขออวยพรให้คุณจอย FC ที่น่ารักที่ได้ส่ง เสื้อแล้วก็กาแฟมาให้ขอให้คุณจอยมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองมีพระพร เต็มล้นในชีวิตแล้วก็ให้มีความรักแล้วก็พระพรแล้วก็ได้ล้นหลั่งไหลไปสู่ผู้อื่นเหมือนหลั่งไหลมาหาป้าเปียกกับคุณลุงอ่อนจันนี้ด้วยขอให้ชีวิตเต็มไปด้วยพระพรเต็มไปด้วยสิ่งที่ดีๆเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะคะคุณจอยสำหรับคลิปนี้ป้าเปียกก็ขอบคุณแล้วก็ ฝากไว้สั้นๆให้กำลังใจซึ่งกันและกันคุณจอยมนโอมโฮมซับนะคะลุงพลป้าแตนแล้วก็กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ